ปลูกทุเรียนไม่ตายแต่ไม่โตแก้ไขอย่างไร สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านที่สนใจจะปลูกทุเรียนนะอ่าคลิปนี้นะครับอ่าผมจะอธิบายถึงเรื่อง การปลูกทุเรียนนะครับ ซึ่งปลูกไปแล้วเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าการเจริญเติบโตเขาเนี่ยช้ากว่า อ่าที่อื่นนะช้ากว่าแปลงข้างๆ หรือช้ากว่า อ่าคนอื่นนะครับ ก็ คือมันไม่โตนะครับ มันไม่โตแต่ว่ามันไม่ตายนะครับ แต่ว่ามันไม่ตายคือลักษณะอย่างนี้นะครับ การที่ทุเรียนเขาไม่ตายเนี่ยแสดงว่าดิน พื้นที่บริเวณนั้นเนี่ยครับเขาชอบนะครับ ทุเรียนเขาชอบนะอ่าอ่าคือมันอาจจะ เกิดมาจากการดูแลของเรานะครับ การดูแลของเราเราก็ต้องปรับเปลี่ยนการดูแลนะครับ ถ้าต้นทุเรียนไม่ตายเนี่ยแสดงว่าปลูกได้แน่นอนนะครับ แต่ถ้าท่านใดปลูกแล้วมันตายเนี่ยแสดงว่าเขาอาจจะไม่ชอบพื้นที่ไม่ชอบสภาพอากาศนั้นด้วยนะอ่า ทีนี้นะครับก็ผมจะมาพูดถึงเรื่องอ่าการดูแลนะครับสำหรับทุเรียนที่ไม่โตแต่ไม่ตายนะครับ ผมจะแบ่งเป็นสี่หัวข้อนะครับ หัวข้อแรกเลยคือการ คลุมดินการห่มดินนะครับ หัวข้อที่สองก็คือเรื่องน้ำนะครับ เรื่องการให้น้ำสามก็เรื่องปุ๋ยนะครับสี่เรื่องยานะครับ จะแบ่งเป็นสี่หัวข้อนะอ่าหัวข้อแรกนะครับ เรื่องการห่มดินการคลุมดินนะครับ ในกรณีที่ต้นทุเรียนที่เราปลูกแล้วมันโตช้าหรือมัน ไม่โตเนี่ยแต่ว่ามันไม่ตายเนี่ยต้องดูที่การปลูกของเรานะครับ ยกตัวอย่าง เช่น อย่างในแปลงของผมเองนะก่อนหน้านี้เนี่ยผม ไม่ได้ คลุมดินนะครับ ผมไม่ได้คลุมดินนะครับ อ่าก็คือผมปลูกแบบโล่งนะผมปลูกแบบโล่งไม่ได้คลุมดินนะครับ แล้วมันไม่โตนะครับ แต่มันก็ไม่ตายนะคือเขายังอยู่ได้อะแต่ไม่โตไม่ตายแตกยอดออกมาเล็กๆใบเล็กๆนะครับ ข้อสั้นๆนะครับ อ่าก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ ถ้าเราปลูกแบบอ่าไม่ได้คลุมดินเนี่ยก็ลองหาวัสดุมาคลุมดินดูนะครับอ่าแล้วก็สังเกตอาการเขานะครับ ว่าเขาเจริญเติบโตได้ดีไหมแต่ว่า ของผมเนี่ยเห็นผลชัดเจนนะครับ หลังจากคลุมดินเนี่ยเขาเริ่มแตกยอดยาวขึ้นนะครับ ใบเขาเริ่มใหญ่ขึ้นนะ เห็นได้ชัดนะครับ อันนี้เห็นได้ชัดเลยนะ เรื่องของการคลุมดินนะครับ แต่นะครับสำหรับบางท่านนะครับที่คลุมดินอยู่นะครับ ปลูกด้วยวิธีการคลุมดินอยู่ แล้วทุเรียนมันก็ยังไม่โตนะครับ แต่มันก็ไม่ตายนะครับ ก็ทดลองเอาวัสดุคลุมดินออกนะ เอาวัสดุคลุมดินออกนะครับ อ่า แล้วก็ทดลองไปนะครับ ติดตามผลไปนะครับ ทุเรียนเนี่ยเขาใช้เวลาปรับตัวเนี่ยอย่างน้อยต้องมีสามเดือนนะครับ อ่า อย่างน้อยต้องมีสามเดือนนะครับ ก็ให้ทดลองเอานะครับในแปลงนะครับ <coughs> อาจจะทดลองแค่หนึ่งต้นก่อนนะครับ อาจจะทดลองแค่หนึ่งต้นก่อน แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอาวัสดุคลุมดินแล้ว อาการเขายังไม่ดีขึ้นนะครับ การแตกยอดมาเนี่ยคือแย่กว่าเดิมเนี่ยแสดงว่า เราอาจจะคลุมดินน้อยไปนะ เราอาจจะต้องคลุมให้เยอะให้หนากว่านั้นนะครับ อ่า อันนี้เป็น การปรับเปลี่ยนนะครับ การปรับเปลี่ยนคือ เขาไม่ตายเนี่ยแสดงว่าเขาอยู่ได้นะครับ เขาชอบ อ่าทั้งดินทั้งอากาศแบบนี้เขาก็อยู่ได้นะครับ แต่ว่าให้เราเปลี่ยนวิธีการดูแลเขาแค่นั้นเองนะครับ เรื่องเลขนะ เรื่องการห่มดินนะก็ลองไปปรับดูนะครับสำหรับท่านที่เจอนะครับ ไม่โตแต่ไม่ตายนะครับ ก็ลองไปปรับดูนะ ถ้าห่มดินอยู่ก็เอาออกนะครับ ถ้ายังไม่ไม่มีการห่มดินเลยก็คือให้ห่มดินเข้าไปนะครับ แล้วก็ทดลองสังเกตไปดูนะครับ สักสามเดือนนะครับ คือแตกยอดออกมาชุดหนึ่งเนี่ยท่านก็จะรู้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เรื่องน้ำนะครับ เรื่องการให้น้ำนะครับ ในกรณีที่ท่านปลูกแล้วท่านรดน้ำวันเว้นวันนะครับ คือวันเว้นวันแล้วมันไม่โตเนี่ย ก็ให้ท่านลองปรับเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ อาจจะปรับเป็นวันเว้นสองวันดูนะครับอ่าเพราะอะไรบางดินในบาง พื้นที่เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ สภาพดินสภาพอากาศก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางทีเนี่ยท่านลดวันเว้นวันนะครับ แต่ว่าดินท่านเนี่ย ระบายน้ำไม่ดีนะครับทำให้ทุเรียนเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาเขาต้องการอากาศด้วยนะเขาต้องการอากาศนะครับรากเขาก็ต้องกินอากาศด้วยนะครับ กินน้ำด้วยกินอากาศด้วย แต่ถ้าท่านลดวันเว้นวันบางครั้งนะครับ ดินมันอุ้มน้ำเยอะเกินไปนะครับ อากาศมันก็แทรกเข้าไปในดินไม่ได้นะพอแทรกเข้าไปในดินไม่ได้นะครับเขาก็ ไม่ตายนะคือต้นทุเรียนเขาจะไม่ตายรากเขาจะไม่เสียนะครับ แต่ว่าเขาได้ธาตุอาหารไม่ครบนั่นเองนะครับ เพราะว่า อากาศนะครับธาตุอาหารก็เป็นธาตุอาหารหลักของเขาเหมือนกันนะครับอ่า ซึ่งถ้าดินมันอุ้มน้ำอยู่เต็มเนี่ยเขาก็กินอากาศไม่ได้นะมันก็อาจจะเป็นมาจากสาเหตุนี้นะครับ ก็ลองไปปรับเปลี่ยนดูนะครับอ่าแล้วบางท่านที่ลดวันเว้นสองวันเว้นสามวันเว้นสี่วันอยู่นะครับ แล้วมันไม่ค่อยโตนะครับ ท่านก็ลองปรับมาเป็นวันเว้นวันดูนะครับอ่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยดินของท่านเนี่ยมันอาจจะแห้งเร็วนะ มันอาจจะแห้งเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองปรับเข้ามาดูนะครับ เป็นวันเว้นวันดูนะ แล้วก็ผมก็เคยทำคลิปเรื่องการตรวจเช็คความชื้นไปแล้วนะครับ ถ้าให้ดีก็คือให้ตรวจเช็คความชื้นแบบนั้นนะ คือให้ดินมันมันมีความชื้นอยู่ตลอดนะครับอ่า บางที่นะครับ บางที่บางสภาพพื้นที่เนี่ยเขาลดวันเว้นสี่วันเว้นห้าวันก็ได้นะครับ มันไม่เหมือนกันนะอย่างที่บอกนะครับ สภาพอากาศ สภาพดิน แต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ต้องให้สังเกตดูอาการของต้นทุเรียนของเรานะ ถ้ามันไม่โตนะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนดูนะครับ อ่ะมาถึงเรื่องที่สามนะครับ เรื่องของปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตอนแรกๆแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมปลูกทุเรียนเนี่ยผมต้องการอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่แต่ปุ๋ยคอกนะครับ เจอครับไม่โตครับ ไม่โตไม่ตายนะครับ ยืนต้นอยู่งั้นใบเล็ก ๆ ต่อแตกยอดออกมาสั้น ๆนะครับ อันนั้นคือ ดินของเรานะครับอาจจะไม่มีแร่ธาตุเพียงพอให้เขาเจริญเติบโตนั่นเองนะครับพอผมมาเริ่มมาปรับใช้เคมีผสมกับอินทรีย์เนี่ย เห็นผลชัดเจนนะครับเรื่องใบเข้าขยายใหญ่ขึ้นนะครับยอดก็แตกยาวขึ้นนั่นเองนะครับ อ่า แล้วสำหรับบางท่านที่ใช้ทั้งอินทรีย์เคมีอยู่แล้วนะครับแล้วการแตกยอดมันไม่ดีนะครับใบมันก็ยังเล็ก อ่าแตกยอดออกมาก็สั้นๆโดยปกติแล้วท่านอาจ สมมุตินะครับสมมุติคือท่านใส่ ปุ๋ยเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้งเนี่ยท่านก็ลองปรับดูนะเป็นสิบห้าวันครั้งนะครับอ่าเพราะอย่างที่บอกนะสภาพดินแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่เหมือนกันอย่างของผมเองนะครับผมใส่สิบห้าวันครั้งนะเพราะว่าลักษณะดินของผมเนี่ยที่เป็นดินร่วนปนทรายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยดูดซับธาตุอาหารนะครับเพราะฉะนั้นธาตุอาหารปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยมันก็จะ ไหลไปกับน้ำได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ปุ๋ยเยอะขึ้นนะครับอ่าเยอะขึ้นแต่การใส่แต่ละครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าเยอะมากนะครับเราก็ต้องทดลองดูนะครับอย่างของผมเองผมก็จะเริ่มที่หนึ่งช้อนโต๊ะนะแล้วก็สังเกตดูที่ใบนะครับอ่าผมเคยทำไปแล้วคลิปนี้นะครับ คือถ้าใส่ไปหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วใบก็ยังเล็กอยู่เราก็เพิ่มเป็นสองช้อนโต๊ะนะครับอ่านี่เป็นการทดลองนะครับมันต้องใช้เวลานะครับมันต้องใช้เวลาปลูกทุเรียนยังไงก็ต้องใช้เวลาอยู่แล้วนะครับอ่านี่เรื่องปุ๋ยนะอ่าถ้า ไม่ใช้เคมีเลยก็ลองหาเคมีมาใช้นะครับถ้าใช้อยู่แล้ว มันไม่โตโตไม่ดีแต่มันไม่ตายก็คือลองเพิ่มปริมาณเข้าไปดูนะครับอ่าอันนี้เป็นเรื่องปุ๋ยนะครับ เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของยานะครับยากำจัดเพลี้ยยากำจัดแมลงยาเชื้อรานะครับอ่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกนะผมก็เน้นอินทรีย์เป็นหลักผมก็ใช้อ่ายาที่เป็นอินทรีย์นะครับแล้วเรารักษาใบไว้ไม่ได้นะครับเพราะการรักษาใบเนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนเหมือนกันนะครับถ้าเราเสียใบไปสักสองชุดเนี่ยก็เสียเวลาไปหกเดือนนะครับบอกเลยนะครับอ่ามันเสียเวลาเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ชีวภาพหรืออินทรีย์เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์แล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นเคมีนะครับเป็นเคมี ในบางแปลงนะครับเคมีถ้ามันไม่ตอบโจทย์จริงๆนะครับมันก็จะมี หลายๆอย่างนะ ที่ จะทำได้นะครับอย่างเช่นเราต้อง เปลี่ยนตัวยานะครับหรือ ใช้ตัวยาให้มันมากขึ้นกว่าเดิมนะอย่างของผมนะครับเริ่มแรกเนี่ยผมก็เริ่มจากเคมีแค่ตัวเดียวนะผมบอกเลยนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยผมมีอยู่หกตัวนะครับเพราะว่าเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปนะครับปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคือตัวเดียวมันไม่ตอบมันไม่ตอบโจทย์เราเนี่ยใบก็ยังเสียอยู่เยอะอยู่นี่ครับเราก็ต้องเพิ่มนะเพิ่มเข้ามานะครับจนปัจจุบันเนี่ยผมมีอยู่หกตัวนะ ผมทำยาไว้สามชุดนะครับสามชุดที่ไม่ซ้ำกันนะสามชุดนะครับอ่ายาแมลงหกตัวนะครับแล้วก็ยา เชื้อราสามตัวนะครับแล้วผมก็ทำเป็นสามชุดไว้เลยนะครับซึ่งไม่ซ้ำกันเลยนะอ่าเพราะว่าอย่างที่บอกนะในแปลงผมมันอ่าเพลี้ยแมลงมันเยอะนะครับเพราะต้นไม้ผมมันเยอะนะอ่าผมก็ต้องใช้เยอะนะครับ ส่วนท่านที่มีน้อยก็ใช้น้อยได้นะครับอาจจะใช้แค่สองชุดก็พอนะครับแต่ว่าแนะนำคือสองชุดนะครับคือควรที่สลับกันนะอาจจะชุดหนึ่งอาจจะมียาแมลงอ่าสองตัวยาเชื้อราหนึ่งตัวหรืออาจจะเป็นยาแมลงตัวหนึ่งนะครับกับยาเชื้อราตัวหนึ่งก็ได้นะครับได้ไม่ไม่ผิดอะไรนะครับถ้าอ่า หรือบางท่านนะครับถ้ามันไม่มีการรบกวนจากเพลี้ยแมลงเลยหรือเชื้อราเลยเนี่ยท่านอาจจะใช้ชีวภาพไปเลยก็ได้นะครับอ่ามันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศสภาพพื้นที่ของแต่ละที่นะครับเพราะฉะนั้นการปรับเปลี่ยนปรับ ตาม ความต้องการของต้นทุเรียนเนี่ยมัน ก็จะส่งผลนะครับทำให้ทุเรียนเราโตได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับก็ ไปทดลองทำดูนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะมันไม่ใช่ทำ เจ็ดวันสิบวันแล้วมันเห็นผลนะครับมันต้องใช้เวลานะครับการปลูกทุเรียนต้องต้องค่อนข้างที่จะใส่ใจกับเขานะครับต้องค่อนข้างที่จะใส่ใจต้องสังเกตอาการเบื้องต้นเป็นนะครับอ่าต้องสังเกตอาการเบื้องต้นเป็นนะครับอ่าปัจจุบันเนี้ยสื่อออนไลน์มันมีเยอะนะครับความรู้มันมีเยอะแต่ว่าเราจะเอา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาใช้กับพื้นที่ของเราเลยมันก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องปรับเปลี่ยนเอานะครับอ่า อย่างที่ผมบางครั้งเนี่ยผมแนะนำไปนะครับผมก็เน้นย้ำเสมอนะครับว่าให้ไปทดลองดูนะมันไม่ได้เหมาะกับทุกที่นะอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับท่านต้อง อ่าไปทดลองดูในแปลงของท่านด้วยนะครับโอเคนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ